ถามว่า Exclusive แจกจริง ๆ หรือเปล่า แจกจริง ๆ ครับ เรา Exclusive เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยมากมาย เพราะฉะนั้นเราควรจะแจกคืนเขาบ้าง ผมว่า 1 ล้านเยนธรรมดาไปหน่อย เราต้องแจก 1 ล้านบาท เงินสดหรือเปล่า นี่ครับ สดๆ 1 คน 1 รางวัล 1 ล้านบาท 1 ล้านบาท ง่ายๆ อาจเป็นของคุณ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา KOI Crazy อยู่กันที่ The Exclusive KOI Farm นะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับ ที่ทาง The Exclusive KOI Farm เนี่ยจะมานำเสนอให้กับพวกเราทุกคนเนี่ยได้ทราบกันว่ากิจกรรมนี้นะครับมันเป็นอะไรยังไง และที่สำคัญนะครับ The Exclusive KOI Farm เป็นสปอนเซอร์ให้กับ KOI Crazy ด้วย เราคงเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ว่าทางด้านขวามือผมเนี่ยมีใครกันบ้างอ่ะเราแนะนำตัวกันอีกสักทีนี่นะครับพี่เบิร์ด The Exclusive นะครับแล้วก็น้องเดี่ยว The Exclusive ถามว่ากิจกรรมอะไรที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เกริ่นกันสักหน่อยดีกว่า
เอาเลย
หลาย ๆ คนเนี่ยคงจะได้เห็นกันตามหน้าเพจหน้าเฟซกันอยู่บ้างนะครับ ว่าตอนนี้ Exclusive เนี่ยมีกิจกรรมอะไร เรามาถามกันเลยถามกันแบบงง ๆ ให้คุณผู้ชมงงกันด้วยนะครับ แจกจริงไหมพี่
จริงครับ 1 ล้านบาทนี่ครับ
1 ล้านบาทนะครับ เงินนี่เลยใช่ไหมฮะ
เงินสดสด1 ล้านบาท
ต้องถามพี่เบิร์ตก่อนว่าไอเดียเนี้ยมันมาจากไหน พี่คิดได้ยังไง เหลือหรือยังไง
จะว่าเหลือเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
อะ ถ้าคนไม่เหลือก็คงไม่ทำอย่างนี้หรอกพี่
เอาเป็นว่าเราคืนกำไรให้กับลูกค้า
อ๋อ คือต้องบอกว่าตลอดเวลาลูกค้าเนี่ยคือ
ดีกว่า สนับสนุนแล้วดี
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็สนับสนุนเรากันมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ ใช่
อะไรประมาณนี้เนาะ
ก็ถึงเวลาที่เราคืนบ้าง
แล้วต้องทำยังไงพี่เบิร์ตถึงจะได้เงินก้อนเนี้ย ขอจับเป็นบุญตาบุญมือนะ
ง่าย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 ซื้อสินค้าและอุปกรณ์ที่เราเพียงแค่ 10,000 บาทรับ 1 สิทธิ์เพื่อลุ้นรับ 1 ล้านบาท ย้ำนะครับ 1 ล้านบาทเงินสดๆเงินสดๆครับ
เงินสด
ตอนนี้เลยครับตอนนี้เลย
มีหักหน้าที่จ่ายไหมพี่
อาจจะมีต้องมีนะ
เอาต้องมีใช่ไหมถ้ามัน on air กันขนาดนี้แล้วก็อาจจะมีหักหน้าที่จ่ายกันอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปแต่ว่าน้อยครับน้อยน้อยคือ
น้อยฮะน้อย
เป็นตามหลักกฎหมาย
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรประมาณนี้นะครับ แจกล้านหนึ่งเนี่ยคนเดียวเลยไหมพี่หรือว่าสมมติ1 ล้านเนี่ยเราซอยออกเป็นหมื่นแสนหมื่นหมื่นพันพันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนเดียวรับตูมเดียวไปเลย
เราไม่ซอย
ไม่ซอย
ไม่ซอย
ใส่เลย
ใส่เลย
ใส่เลยใช่ไหม
คนเดียว 1 ล้านบาท
ครับ
1 ล้านบาทนะครับ ก้อนเดียวคนเดียว ส่วนรางวัลต่างๆ ย่อยๆ 2 3 4 เดี๋ยวเราจัดให้
คือเราให้เงินสดเลยใช่ไหมพี่ไม่ใช่ว่าแบบมานั่งเซ็นชงเซ็นเช็คนู่นนี่นั่น
เงินสด ไม่ต้องไม่ต้องรับเงินสดเลย
สดเลยครับ
แล้วอย่างนี้น้องเดี่ยวครับ ตามกติกาเนี่ยที่ได้ระบุไว้ว่า1บิล
ครับ
10,000 บาท
ใช่ครับ
ได้1สิทธิ์
ครับผม
ซื้อ 400,000
400,000ก็
40 สิทธิ์
40 สิทธิ์ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าบิลนั้นเนี่ยเสือกทะลึ่งซื้อไปสัก 15,000 บอกพี่เอาไว้ก่อน 15,000 เดี๋ยวพรุ่งนี้มาผมเปิดอีกบิลหนึ่ง 5,000 เป็น 20,000 ได้2สิทธิ์
นี่ก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะพี่นะอย่างนี้คือ
ต่อหนึ่งบินต่อหนึ่งบิน
ตอนเมืองบิน
เอาบิลเดียวเลย
บินเดียว
บิลเดียวเลยเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมฟังแล้วก็ไปคิดเอาเองนะว่าควรที่จะต้องวางแผนในการซื้อแบบไหนอะไรยังไงถ้ามันขาด หาซื้อเพิ่มเติมเข้าไปให้มันครบให้เป็นเลขกลมๆนะฮะสิทธิ์ของคุณมันก็ได้เพิ่มมา
ครับ จบ จบหนึ่งบินสามารถต่ออีกบินอีกบินก็ได้แล้วแต่
อันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่
ครับ ใช
ใช่
นะอะไรประมาณนี้เลยแล้วอย่างนี้กิจกรรมเนี้ยพี่หมดเขตเมื่อไหร่
่ ถึงสิ้นปีเลยครับ
สิ้นปีคือ
ธันวา
31 ธันวาคม
25 25 25ธันวา
อ๋อเอาแค่
25
25
25 Jingle Bell Day นะครับก็วันคริสต์มาสพอดี
ใช่
ใช่
ลุ้นล้านกัน
ใช่ไหมฮะ วันนั้นเนี่ยวันที่25พอเราบอกว่าเฮ้ย ต้นได้ล้านนึงว่ะ ผมต้องทำยังไงพี่
เดี๋ยวพอปลายปีเนี่ยเราจะประกาศเลยว่าเราจะจัดงาน
ครับผม
ลักษณะแบบไหนนะครับ
ครับ
ผู้จับเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่
ครับ
คืองานนี้ต้องแฟร์มากๆนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรา
ครับผม
มีรับลมคมในแจกไม่จริง ไม่ใช่เราแจกจริงๆใช่
มีสักขีพยาน คือวันนั้นเนี่ยวันที่25ผมจะเรียนเชิญคุณผู้ชมทางบ้านนะว่าถ้ามีโอกาสให้มาเพราะว่าพี่เบิร์ตจะจัดปาร์ตี้ใหญ่เลยมีอาหารการกินนู่นนี่นั่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมบีบไปแล้วนะฮะ <laughs> มีอาหารการกินทุกคนมาเป็นสักขีพยานกันอะไรประมาณนี้นะครับใช่ไหมพี่
ใช่
รับปากแล้ว
ถ้าการตอบรับดี
ครับดี
ครับผม
เราจะจัดเหมือนเป็นงานปีใหม่สำหรับชาวปลาคาร์ฟได้เลย
อ้าวดีชัวร์พี่แล้วเอางี้ดีกว่า
อย่างนี้เชิญทุกคนเชิญทุกคน
ผมมีคำถามคือแล้วถามว่าแล้ว ทำไมผมต้องคือมาร่วมกิจกรรมเนี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยคุณซื้อปลา จากที่ไหนก็ได้
ใช่ใช่
นะครับ คุณซื้อ 10,000 บาทที่ไหนก็ได้ แต่คุณซื้อ 10,000 บาทที่นี่คุณได้สิทธิ์ลุ้น1ล้านบาท
จบ คือพี่เบิร์ตกำลังจะบอกว่าจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่เรื่องของคุณแต่ว่าซื้อแล้วก็จบคุณก็เอาปลากลับไปเลี้ยงแต่คุณซื้อที่นี่
นะครับ ใช่
คุณจะมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นต่อใครจะไปรู้อ่ะคุณซื้อแค่10,000อ่ะสิทธิ์เดียวกับคนนั้นซื้อ 400,000 คนนี้ซื้อ 500,000 40 50 สิทธิ์บังเอิญสิทธิ์เดียวคุณได้ไปล้านหนึ่ง
ในร้าน
อันนี้แล้วแต่โชคแล้ว
มันก็เป็นไปได้ถูกไหม
แล้วแต่โชคใช่ครับแล้ว
แต่โชค
พี่
แต่โชค
อ่ะเพราะฉะนั้นทีนี้ผมอยากจะให้ทั้งพี่เบิร์ดแล้วก็น้องเดี่ยว ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อย
ครับก็ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเรา The Exclusive Koi Farm นะครับลุ้น1ล้านบาทกันด้วยกันนะครับ
เดี๋ยว
น้องเดี่ยวครับมีอะไรฝากคุณผู้ชมไหม
มีครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ครับมีของใหม่ๆมาให้ชมกันนะครับใครอยากลุ้นล้านนะครับ เชิญครับที่ Exclusive Koi Farm นะครับ
นะครับต้องบอกว่าตอนนี้มีปลาเข้าใหม่รอกำลังออกจากห้องกักอยู่นะครับซึ่งเป็น
คุณเดี่ยวหลุดไปแล้ว
ครับ
นะครับเราบอกไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมี
ครับผม
อีเวนต์ ปลาพิเศษจาก Exclusive เร็วๆนี้นะครับ อันนี้รูปกิจกรรม 1 ล้านบาทเหมือนกันนะครับ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ณวันนี้จนถึงวันที่ 25 ธันวาคมเนี่ย ไม่ว่าจะมีการซื้ออะไรก็แล้วแต่
ใช่
ใช่ครับ
ที่
ทุกอย่างปลาอาหารปลาได้หมดได้หมด
จากตรงนี้ อ๋อ โอเคนะครับ ก็ผมว่าก็ดีนะ คือไหนๆจะซื้อปลาแล้วได้ปลาสวยได้ความสุขด้วยแถมยังได้เสี่ยงอีกได้ลุ้นอีกถูกไหมฮะถ้าคุณโชคดีมีดวง คุณก็อาจจะได้รับ 1 ล้านนั้นไป พี่ นอกจาก 1 ล้านเนี่ยมีอย่างอื่นแจกระหว่างทางอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
คืออีเวนต์นี้จบที่ 1 ล้านบาทแล้วจบเลย
1 ล้านบาท1คน1สิทธิ์1ล้านบาท
โอเคนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากกิจกรรมดีๆ ของทาง The Exclusive Koi Farm นะครับ ให้คุณผู้ชม ได้ชมได้ลุ้นแล้วก็ไปได้เสี่ยงกัน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีในวันที่ 25 ธันวา Jingle Bell Day นะครับ เราจะมาปาร์ตี้แล้วเราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับพวกเราวันนี้ผม 3 คนนะครับ ฝากกิจกรรมนี้ไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วย ผม 3 คนลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ